เรื่องของพุทธวจนะเนี่ยถ้ารู้แล้วก็ก็จบกันก็เอาไปใช้อะ ตัวใครตัวมันนะ อ่าอยู่คนเดียวก็ได้อยู่กับสังคมก็ได้ หาเพื่อนไม่ได้ก็เป็นช้างมาตังคะไปผู้เดียวแล้วไม่ทำบาปนะพุทธเจ้าก็มีวิธีบอกไว้ให้หมดนะ จะอยู่กับสังคมก็ได้ไม่อยู่กับสังคมก็ได้นะ เราก็สั่งสมสุตตะไปนะประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ไปเรื่อยๆว่าเหมือนกับคนเราก็เกิดมาก็รอตายนั่นแหละนะ เหมือนพระเจ้าบอกสารีบุตรเนี่ยอยู่รอเพื่อปรินิพพานนะ ก็ทำกิจของตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ใครยังทำกิจตนเองยังไม่เสร็จก็พยายามเร่งความเพียร นะพระองค์บอกอะ เร่งความเพียรให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุใช่ไหม ซึ่งเรา